นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้เราก็มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในชั่วโมงที่ สองนั่นเองชั่วโมงที่หนึ่งเรียนอะไรไปเอ่ย เยี่ยมมากเลยตอบได้หมดเลยเห็นไหมคะแล้วเรียนเรื่องอะไร การไหว้พระไหว้เป็นไหมเป็นเมื่อสักครู่สวัสดีคุณครูจึงได้สวยงามนั่นเองทั้งต้นทางและปลายทางทุกๆโรงเรียนเลยเอาละค่ะวันนี้เรามาทบทวนกันก่อนพยัญชนะไทยมีกี่ตัว อ้าวยืนขึ้นเลยค่ะเราจะทบทวนพยัญชนะไทยด้วยเสียงเพลงพร้อมกันเลย
ท่องได้ท่องได้ท่อง ได้ ง่าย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 ก็เอ๋ยก็ไก่พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบายสี่สิบสี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่สี่สิบสี่ตัว พี่เกณฑ์ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้เปล่าสบายมากหมูหมูอยู่แล้วอ้าวเรามาท่องพร้อมกันเลย ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนครึ่งคังขอละคังข้างฝางองูใจแก้จอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอเซอรามชีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชาดาสวมพันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามาลองทอนางโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูกวักไขว่บอใบไม้ ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังปอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโตโต ท่องได้ท่องได้ท่อง ได้ ง่าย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 ก็เอ๋ยก็ไก่พยัญชนะไทย ท่องง่ายง่ายสบายสบายสี่สิบสี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่สี่สิบสี่ตัว
อ้าวถอนหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆอ่าหายใจออกยาวๆอ่าเยี่ยมมากเลยพร้อมหรือยังคะ น่ารักทุกคนเลยพร้อมแล้วเตรียม เอ๊ะเรียนภาษาไทยเนี่ยครูบอกว่าเรียนอย่างมี ความสุขและ สนุกสนานแต่ทำไมต้องบอกให้เตรียมเพื่อเด็กๆจะได้มีสมาธิและมีสติอยู่กับ ตนเองกลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมครับ โอ้โหตอบเสียงดังเลยกลุ่มที่สองระวังแพ้นะคะเพราะกลุ่มที่สองยังไม่เรียบร้อยเลยเก็บสมุดทุกคนค่ะแล้วฟังคุณครูก่อนตอนนี้ยังไม่บันทึกนะคะ พยัญชนะไทยมี จำได้หมดไหมเอ่ย จำได้หมดแบ่งออกเป็น โอ้แปลว่าจำได้จริงเอาละค่ะปลายทางจะจำได้จริงไหมนะเรามาทดสอบกันเลย พยัญชนะตัวที่ ปิงปิงยี่สิบห้าตัวอะไร เยี่ยมมากเลยนอหนูนอหนูอยู่ในอักษรอะไร เยี่ยมมากเลย ต่อไป ยังไม่ขึ้นข้างบนเอาลงมาก่อนหาก่อนพยัญชนะตัวที่สามสิบ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยพอพานพอพานอยู่ในอักษรอะไร ต่อไป พยัญชนะตัวที่หาหาหาสามสิบเจ็ด เกือบถูกแต่ยังไม่ถูก อะไรลูก อ่าหัวหน้าห้องบอกอย่าเพิ่งซีให้เราตอบบ้างวอแหวนถูกต้องเลยค่ะวอแหวนอยู่เป็นพยัญชนะตัวที่สามสิบเจ็ดวอแหวนอยู่ในอักษรอะไร เยี่ยมมากเลยเอ๊ะอักษรต่ำมีกี่ตัว โอ้โหยอดเยี่ยมเลย อ้าวต่อไป หาก่อนนะ ตัวที่ ตัวที่สิบสอง อะไรคะ เก่งมากเลยตัวอะไรนะลูกชอเชอ พยัญชนะตัวที่สิบสองคือตัวชอเชอชอเชออยู่ในอักษร เก่งมากกลุ่มที่หนึ่ง ใครเสียงดังแต่ไม่ได้ตอบคุณครู บอล บอลเสียงรั่นเลยแต่ไม่ได้ตอบคุณครูเลยใช่ไหมคะ เอาใหม่ค่ะพยัญชนะตัวที่ สี่ กอควายอยู่ในอักษร พยัญชนะตัวที่ เจ็ด งองูอยู่ในอักษร เยี่ยมมากเลย ต่อไป เอาเอาง่ายๆง่ายๆตัวที่สอง ขอไข่อยู่ในอักษร โอ้โหหลอกไม่ได้เลยเยี่ยมมากต่อไปต่อไป ตัวที่เก้าชอชิงอยู่ในอักษร โอ้โหยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยม ตัวที่ยี่สิบ ฮะ ยังไม่ถูกเลยยี่สิบ โอ้โหยอดเยี่ยมอีกแล้วตัวอะไรลูก อะไรคะดอเด็กดอเด็กอยู่ในอักษร อักษรกลางเอ๊ะแล้ววันนี้ครูจะเรียนเรื่องอะไรนะ เยี่ยมมากเลยกลางสูงต่ำผันได้อักษรกลาง ผันวรรณยุกต์ได้กี่เสียง เยี่ยมมากเลยอักษรสูง อักษรต่ำ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยกลุ่มที่สองเอาละค่ะวันนี้เอ๊ะคุณครูจะมีอะไรมาฝากนะก่อนที่จะไปถึงการผันวรรณยุกต์พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้ว สั้นซ่อนหาหาปิดตา เปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง อ่าอ่านตามกันนะคะ จะได้พร้อมกันกลุ่มที่หนึ่งด้วยนะคะ อ่ามะลองมาลองซิ มะลองมาลองซิ ฝึกอ่านภาษาไทย อ่านออกเสียง สำเนียงให้ได้ อ่านได้แล้ว จะเป็นคนเก่ง เอ๊ะกลุ่มที่หนึ่งเก่งหรือยังนะคุณครูยังได้ยินเสียงปรึกษากันอยู่เลย อ๋อเขาบอกว่าเขาปรึกษากันเรื่องเรื่องอะไรกลุ่มที่สองอยากทราบไหมคะนักเรียนปลายทางอยากทราบไหมคะ เขาบอกว่ามาเลยมาพวกเราไม่ว่าต้นทางหรือปลายทาง หันมา มองที่จอโทรทัศน์แล้วช่วยกันอ่านโอ้ไหมคะเขาปรึกษากันเรื่องนี้อ่านก่อนค่ะเยี่ยมมากเลยอ้าวเห็นไหมคะเขาหันหน้าตัวตรงทุกคนเลย แล้วเขาก็บอกกันว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะไม่ตะโกนแต่ออกเสียงเห็นไหมคะ